สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้กระเบน fishing พาทุกท่านมาตกปลาที่ทริปน้าสนานนะครับผม วันนี้ก็ค่าคันหกร้อยบาทลงได้สองคันครับ ก็วันนี้หารกับน้ำบอยครับคนละคันนะครับผม ก็วันนี้มาบ่อบ่อซิงนะครับบ่อซิงทั้งหมดมีสองบ่อนะครับมีบ่อซ้ำกับบ่อซิงนะครับผม วันนี้ใช้คันระยะ สามจุดหก ครับเสือดำนะครับผม ก็ทุ่นลังครับทุ่นลังทรงสลิมวัดจังนะครับ วันนี้ใช้เหยื่อสับเด้งครับ ในเกรดสับเด้งของนายุทธสับเด้งนะครับผม ก็กำลังผสมเหยื่อครับ ผสมเหยื่อล้อไปก่อนครับผม ก็ประมาณนี้นะ นุ่มๆมือนะครับ
เหยื่อเกี่ยววันนี้ก็ใช้กุ้งเลยนะครับ สั่งมาครึ่งโลครับผม แล้วก็มีเหยื่อนวดนิ่มด้วยนะครับ เอาไว้เกี่ยวสลับกันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะชอบอันไหนนะครับ ก็เตรียมไว้ทั้งทั้งสองอย่างนะครับผม ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบสามนะครับผม น้าไก่หรือน้าสนานนะครับ ก็ให้ตกได้เลยนะครับ ก็นัดกันไว้ว่าเริ่มตกกันเจ็ดโมงนะครับ ก็ ตกก่อนเวลานิดหน่อยนะครับผม
เหยื่อครับ
ทุกคนพร้อมแล้วครับ
สืบม้อย
ก็อ่อยไปผมอ่อยไปสี่ไม้นะครับผม เลือกอ่อยไปสี่ไม้ก่อนนะครับ เพื่อ เรียกฝูงปลามาก่อนนะครับ เรียกปลามารวมหน้าเบ็ดเรานะครับผม ก็มีร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เปิดหลายร้านรอบบ่อเลยนะครับผม ถ้าปลาไม่เลือกเข้าร้านเรานี่คือจมนะครับ นั่งหงอยเหงานะครับผม ก็ต้องเรียกลูกค้ามาให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อจะจ้วงเอา ช่วงเวลาน้ำเดือดนะครับ ช่วงเวลาน้ำเดือดตอนเช้าสำคัญครับ วัดผลกันตรงนี้นะครับผม ถ้าเราไม่ได้น้ำเช้านี่ช่วงสายมานี่คือลำบากนะครับ เพราะว่าปลามันจะห่างตัวไปเรื่อยๆนะครับ เหยื่ออ่อยผมผสมแบบชุ่มๆนะครับ ชุ่มๆนุ่มๆมือ ถ้าเราบีบนะบีบมันก็จะเป็นเหยื่อเหนียวแน่นไปนะครับ เพราะว่าต้องการเพื่อ ให้เหยื่อกองตรงพื้นให้ให้มากที่สุดนะครับผม ถ้าเราผสมแบบฝุ่นนะครับ มันก็จะกระจายลงลงไปนะครับผม ถ้ามีลมพัดมันก็จะโดนพัดไปนะครับ อยากให้เหยื่อมันกองตรงหน้าเบ็ดเรามากที่สุดนะครับผม ก็ถมเหยื่อไว้ก่อนนะครับผม เรียกลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้ผมมาเลือกนั่งตรงกลางกลางบ่อนะครับ บ่อเป็นทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับผม ผมมาเลือกฝั่ง ด้านยาวนะครับ สี่เหลี่ยมด้านยาวนะครับผม ก็นั่งตรงกลางครับ เพราะว่าจากประสบการณ์นะถ้าเรานั่งตรงมุมแคบนะครับ เวลาช่วงสายนะครับ มันจะ ออกสายยาวได้ลำบากนะครับ เพราะว่ามันจะตีเบ็ดมามาตัดหน้ากับนาๆนะครับ ตรงเหลี่ยมกันพอดีนะครับ ก็ผม เลือกนั่งตรงกลางกลางบ่อ กลางกลางบ่อนะครับ เพราะว่าจะสายมาอาจจะใช้สายยาวนะสายยาวได้ได้เต็มที่นะครับทั้งซ้ายขวานะครับผม หากเราเลือกนั่งตรงมุมนะครับ มุมเหลี่ยมนะครับ สายมามันจะออกสายยาวได้ยากนะมันจะไปตีไป ตีไปกักกันนะครับ ตีไปติดกันนะครับผมทำให้เรา รู้สึกว่าอึดอัดนะครับอึดอัดมันจะออก ออกสายยาวได้ลำบากนะครับผม ก็อ่อยไปแล้วสี่ไม้นะครับผม ก็มาใส่เหยื่อเกี่ยวได้เลยครับ ก็มีนวดนิ่มหนึ่งขอนะครับ แล้วก็เป็นกุ้งชิ้นนะครับกุ้งชิ้นอีกหนึ่งขอนะครับ กุ้งก็เราก็เตรียมเด็ดเตรียมตัดไว้ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเวลาน้ำเดือดนะมัน เวลาเราจะมาเด็ดมาตัดนะครับผม มันก็จะลำบากนะครับ เรา เราเตรียมการไว้เลยนะครับผม เพื่อความสะดวกและความว่องไวนะครับ วันนี้ก็ใช้คันระยะ สามจุดหก นะครับ เสือดำ สามจุดหก สายก็ผมใส่เบอร์สี่ไปแล้วนะครับ เซโยเบอร์สี่ครับ สายชิ่งก็เซโยเบอร์สี่ ตัวเบ็ดก็แฮนดิ้งเจาะเกาะไร้เงี้ยงเบอร์เก้านะครับ วิธีการตกก็จะเป็นตกแบบรั้งนะครับรั้งนะครับ วันนี้ใช้ทุ่น ทุ่นรั้งวัดจังทรงสลิมนะครับผม ก็ได้ปลาตัวแรกมาแล้วครับ ไซส์ก็ประมาณ สี่ห้า ขีดนะครับ สี่ห้า ขีด สี่ห้าขีดก็เดี๋ยวก็จะลดเบ็ดเบอร์เบ็ดลงนะครับผมมีเบอร์ ประมาณจีนุเบอร์หนึ่งนะครับ
โอ้ย
ผูกไว้แล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นจีนุเบอร์หนึ่งใส่นะครับผมเพราะว่า
หลุดเว้ย
ปลาน่าจะไซส์นี้นะครับผมสี่ห้าหกนี่นะครับสี่ห้าหก ก็ลดเบอร์เบ็ดหน่อยนะครับเพื่อจะ ปลามันจะได้กินง่ายๆหน่อยนะครับผม
ตัวสองครับ
วันนี้ก็ตั้งใจจะซูมทุ่นมาฝากนานาด้วยนะครับแต่ว่าปลามันเข้ารัวๆนะครับผม ก็ โยนทุ่นไปนี่คือมันต้องตั้งตำแหน่งอีกทีนะครับมันลำบากนะครับผม ไม่มีเวลาย้ายตำแหน่งนะครับอีกอย่าง แดดมาข้างหลังนะครับแสงมันจ้านะครับในมือถือเรามองไม่ถนัดนะครับผม ก็ไม่ได้เก็บภาพ ซูมทุ่นมาฝากนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม เหยื่อก็ผมจะเกี่ยวเป็นเหยื่อชิ้นไปเลยนะครับเหยื่อกุ้งชิ้นเหยื่อนดนิ่มไปเลยนะครับไม่ได้หุ้มเหยื่ออ่อยไปนะเพราะว่ามันจะเสียเวลานะผมต้องรีบทำคะแนนครับ ช่วงน้ำเดือดเราต้องจ้วงเอาให้มากที่สุดนานๆถึงจะอ่อยลงไปทีนะครับผมเพราะว่าเหยื่อที่เรากองไว้มันก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็อ่อยลงไป ห่างๆก็เลี้ยงฝูงปลาอยู่กับเรานะครับผม นาทีน้ำเดือดต้องรีบจ้วงนะครับไม่รู้ว่ามันจะหยุดกินตอนไหนนะครับบางทีก็ครึ่งชั่วโมงบางทีก็สิบนาทีบางทีก็ ชั่วโมง ถ้าปลาไซส์แว้นบางทีก็อาจจะนานหน่อยนะครับผม
ได้แล้วครับสวย
ช่วงเที่ยงทุ่นหลิวไม่มีอาการนะผมก็เปลี่ยนมาตกสองชิ่งยกนะเพราะว่าปลามันออกไกลนะครับเห็นปลาขึ้นอยู่กลางบ่อนะครับ ก็ใช้ ตกแบบสองชิ่งยกนะครับ ผมใช้คันโอจีซังเวทสิบสามสิบนะครับ แล้วก็สายเบอร์สิบสองนะครับสิบสองโหลดนะครับผม ของโอกาวะนะครับก็เหนียวนุ่มนะครับจมน้ำไวนะครับ ตัวเบ็ดใช้จิโนะเบอร์สองครับรอกก็เบอร์สองพันนะครับ
เอ้ยสบาย ได้อีกแล้วครับ สองชิ่งยกครับผม ไซส์ประมาณสี่ขีดนะครับ ได้แล้วครับสวยๆ
สำหรับการใส่เหยื่อผมจะใส่นวดนิ่มนะครับตัวตัวเบ็ดตัวล่างนะครับตัวล่างนะครับผม แล้วก็มีเกี่ยวชิ้นกุ้งตัวบนนะครับ เกี่ยวชิ้นกุ้งตัวบนแล้วก็ ตรงเหยื่ออ่อยผมไม่ได้ร้อยเป็นเม็ดตะกั่วนะครับผมร้อยเป็นตะกร้อจิ๋วครับตะกร้อจิ๋ว ก็เคยลงคลิปวิธีทำไปแล้วนะครับผมก็สามารถ เลื่อนลงไปดูนะครับวิธีทำคลิปเก่าๆได้นะครับพร้อมทั้งการขึ้นสายนะครับผม
สวยครับ ได้แล้วครับตัวนี้น่าจะเกี่ยวนะ เกี่ยวท้องแล้วครับตัวนี้ สวยงาม ไซส์ประมาณห้าขีดครับสี่ขีดห้าขีดครับ เม็ดส่งท้ายครับ โดนจมูกนะครับตัวนี้ สวยครับผม วันนี้ก็หมดเวลาครับผมสามโมงกว่าจะสี่โมงครับต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม วันนี้ช่วงเช้าก็ ตก หลิวนะครับเสือดำระยะ สามจุดหก นะครับผมกับทุ่นรั้งนะครับทุ่นรั้งวัดจังทรงสลิมนะครับผม แล้วก็บ่ายๆมานะครับตอนเที่ยงก็ <coughs> ตอนเที่ยงก็เล่นสองชิ่งยกนะครับผมเพราะว่าปลาออกไกลครับ ก็ได้วัดเรื่อยๆนะปลากินทั้งวันครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะครับผมแต่ หมดเวลาครับต้องรีบกลับไปแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมท่านใดสนใจทุ่นรั้งหรือทุ่นหลิวเปิดวัดจังก็ ทักใต้โพสต์นะครับผมไม่ว่าทาง เฟซบุ๊ก นะครับ หรือว่า หรือว่าทางเพจนะครับผม TikTok ก็มีวางจำหน่ายนะครับ สำหรับช่องทาง YouTube ก็ติดต่อไปทางช่องเฟซก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ใช้เหยื่อซับเด้งนะครับแล้วก็ ทุ่นรั้งวัดจังทรงสลิมนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม มาดูปลาวันนี้นะครับได้มากน้อยแค่ไหนครับ กับเหยื่อหมาน สับเด้งนะครับกับเหยื่อสับเด้งกับ ทุ่นรั้งวัดจังนะ อ๋อ ก็พอมีผลงานนะครับผม ไซส์สี่ห้าหกนะครับไซส์สี่ห้าหกนะครับ ก็พอมีผลงานนะครับไซส์สี่ห้าหกครับผมวันนี้บันเทิงครับ เหยื่อสับเด้งทุ่นรั้งวัดจังทรงสลิมนะครับผม ดูผลงานนะบอยวันนี้นะครับผมทริปนะไก่นะครับนะสนานนะครับผม ค่าคันหกร้อยบาทคุณลงได้สองคันนะครับเข้าหุ้นกันนะบอยนะครับ โอ้สวยงามครับผม โอ้นะบอยได้ยี่สกนะผมไม่ได้สักตัวนะครับผม สุดยอดครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้กระเบนฟิชชิ่งขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ